EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ต้องไล่ชื่อเพลงคุณผู้ฟังฟังกันสักนิดนึงนะคะเผื่อใครที่แบบว่าไม่สะดวกที่จะแบบอุ๊ยนั่งดูแอปตลอดเวลานะเราเริ่มต้นกับพูดไม่คิดนะคะต่อกันที่ฉลามชอบงับคุณอ๋อค่ะช่วงนี้แล้วก็ปล่อยจอยนะคะ ก็เมื่อกี้ตอนที่นั่งจัดรายการนะคะมีรุ่นพี่ส่งข้อความมา แล้วก็เช็คข่าวไปนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับ ชาวสิงห์นะคะแล้วก็นักกีฬาพาราลิมปิกหรือว่าใครอีกจำนวนเยอะเลยล่ะที่มีความเกี่ยวข้องรู้จักกันนะคะ แล้วก็เนาะเคยได้รับการดูแลหรือว่าเป็นในความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่กับคุณจุตินันท์ ภิรมย์ภักดีหรือว่าพี่นิดหน่อยนะคะก็เสียชีวิตนะคะที่สหรัฐอเมริกาขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะอ่ะ 5 โมงเย็นกับอีก26 นาที เมื่อกี้ เราคุยกันชั่วโมงที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายกันเวลาที่ใครสักคนหนึ่งคู่หนึ่งเลิกกัน ถูกไหมคะเราพูดกันถึงเรื่องการทำร้ายแล้วเราก็ถามคุณผู้ฟังว่าถ้าเป็นคุณน่ะ เราไม่ถามว่าเป็นคนอื่นนะถ้าเป็นคุณคุณทำไหมจำนวนหนึ่งที่ส่งมาไม่ทำด้วยใจเหตุผลว่าจบแล้วคือจบหมดเวรหมดกรรมไม่ใช่ของเราหรืออะไรงี้ก็แล้วแต่แต่ก็มีคนหนึ่งที่แชร์เรื่องเพื่อนมา บอกว่าเพื่อนนัดดักตบเลยจ้ะ เพื่อนผู้หญิงเป็นนัดดักตบอีกฝ่ายหนึ่งจ้ะ แล้วไม่พอใจยังให้กราบเท้าด้วยนะแถมจับถอดเสื้อผ้าปล่อยให้เด็กผู้หญิงฝั่งนั้นนะเดินกลับบ้านตัวเปล่า สุดท้ายก็คือพ่อแม่ของฝ่ายน้องผู้หญิงคนนั้นก็มาแจ้งความ
อืม
ก็ คือในขณะที่ทำอ้อมไม่รู้หรอกว่าคิดอะไรแต่นั่นแหละทั้งหมดทั้งสิ้นเราไม่วิจารณ์เขาก็แล้วกัน
อืม
ถูกไหมเพราะเราจะบอกว่าเราไม่รู้ว่าใครทำอะไรแต่ถามว่าถ้าเป็นเรา ทำไมเราถึงทำดีกว่า ถ้าเป็นอ้อมตอนเด็กๆอ้อมทำอ้อมคงตอบว่า พอเรารักมากอะ
อืม
เรารักมากเราก็เสียใจทำไมทำกับเราอย่างนี้ มันเริ่มมีประโยคนี้แต่เรายังไม่เอ๊ะกับมันนะพี่กวงถ้าตอนเราเป็นเด็กเราจะยังไม่เอ๊ะกับคำพูดของเราเองนะว่าเรารักมากอะเราก็เลยเสียใจมากมันไม่แปลกไม่ใช่เหรอรักมากเสียใจมากเพราะเราก็เคยได้ยินคำแบบนี้ไงก็คนมันรักมากแหละมันถึง รับไม่ได้ไง เนี่ยมันแล้วเราก็ถูกปลูกฝังอย่างนี้เพราะเราก็เลยเชื่อว่าเรารักมากป่ะ
อือฮึ
ถูกไหมเรารักมากแหละเราถึงทำแต่พอเราเริ่มโตขึ้นเราได้ยินประโยคเดียวกันในหูตัวเองแล้วเราก็ถามตัวเองว่า เรารักเขามากเหรอที่เราทำเพราะเรารักมาก
อืม
มันมีประโยคถัดมาเราเสียใจหรือเราโกรธมากกันแน่วะที่เขา move ไปได้แล้วและเรายังอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ป่ะ
ใช่
เราเจ็บปวดหรือเปล่าเราอายหรือเปล่าที่ใครถามแล้วเราแบบเป็นฝ่ายเจ็บหรือเปล่าหรือเรารู้สึก self-esteem ต่ำหรือเปล่าด้อยค่าตัวเองหรือเปล่า สรุป ฉันรับไม่ได้ต่างหากที่เธอมีใคร
อืม
ฉันรับไม่ได้ที่ฉันถูกทอดทิ้งเอาไว้อย่างนี้หรือเปล่า และที่ฉันไปทำไม่ใช่เพราะฉันรักเธอ
อืม
ฉันเจ็บหรือเปล่าคืออันนี้ไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะอ้อมนั่งไล่กลับมาที่ตัวเองนะกวงคุณผู้ฟังนึกออกป่ะสุดท้ายการที่เราไปทำคนอื่นอ่ะ
ใช่ อือๆ อืม อืม
มันเพราะว่าถ้าเป็นอ้อมคงอาจจะเป็นเพราะ วันนั้นมันไม่เป็นอย่างที่เราคิด
อืม
หรือสิ่งที่เป็นเราไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วมันก็เลยเถิดมาจนเรารับมันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรักหรือไม่รักอะถ้าจะรักวันเดียวที่เรารักวันนั้นคือรักตัวเองแต่รักแบบผิดๆอะรักแบบคนเห็นแก่ตัวเพราะเมื่อไหร่ที่อ้อมไปทำร้ายคนอื่นในขณะนั้นอ้อมไม่ได้คิดถึงใครเลยอ้อมคิดถึงแต่ตัวเองที่จะรอดและรอดแบบไม่แคร์ว่าคนอื่นจะรอดยังไงด้วยถูกไหม อันนี้เราไม่ได้ว่าใครถูกไหมพวกเราพูดว่าถ้าเป็นเราแล้วเกิดเราทำอะเนาะ
ครับ อือฮึ ครับ
แล้วในตอนเด็กบางทีเรายังประโยคเดียวกันอะตอนเด็กๆเราก็คิดแบบนั้นอะ แต่พอโตมาเริ่มได้ยินอะไรที่มันแทรกอยู่ในบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะตัดสินใจทำอะไร ถามตัวเองเยอะๆนะคะ เวลาที่ใช้ข้ออ้างว่าเรารักเขาอะ
อืม
ว่าความรักที่แท้จริงมันเป็นยังไงหรือยอมรับไปเลยว่าที่ทำไม่ได้เพราะรักหรอก
อืม
โกรธเสียใจบางครั้งมันอาจจะทำให้ ขั้นตอนของความคิดความเข้าใจบางอย่างมันสั้นกระชับง่ายขึ้นและ บางทีเราไม่ต้องสงสัยอะไรแล้ว เจ็บปวดนะแต่มันชัวร์ใช่ป่ะเขาถึงพูดกับเพลงของน้องออฟเจ็บแต่จบ
อืม
เอาจริงบีบสิวก็เหมือนกันเจ็บแต่จบไหมการรักษาเหมือนกันเจ็บแต่จบถือว่าพี่ห่วง
อืมใช่ครับ
หลายสิ่งหลายอย่างมันเป็นในทำนองแบบนี้เพราะฉะนั้น ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวาน ใช่ไหมล่ะ
ถูก
เนาะยามรักกับน้ำต้มผักมันดีไปหมดอะแต่ยามชังก็ โหไม่ได้ดั่งใจก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ
ถูกครับ
นั่นก็เรื่องหนึ่งที่คุณผู้ฟังแชร์มาส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้น่าสนใจอันนี้ถามคุณผู้ฟังนะคะถามดู ลองว่าถ้าเป็นเราเพราะมีข้อความบอกว่า ส่งมาเกี่ยวกับเรื่องของปรึกษา เห็นพี่อ้อมทำงานมานาน คำพูดให้เกียรติอ้อมมากเลยอ้อมชอบ จริงๆก็คืออยู่มานานนั่นแหละ ปรึกษาว่าในฐานะที่ทำงานมานานหลายปีถ้าเจ้านายไปเปิดบริษัทใหม่ เจ้านายเรานะคะไปเปิดบริษัทใหม่แล้วขอตัวเราไปทำงานก็คือโยกย้ายไปอยู่บริษัทใหม่
อืม
แถมไม่ให้เงินเดือนขึ้น ไม่ให้ชดเชยด้วย พี่อ้อมจะไปไหมคะ คือใจเราก็อยากไป แต่มาคิดว่า ไม่ให้ค่าประสบการณ์หรืออะไรหน่อยเลยเหรอ
อือฮึ
หรือเขาหาใครไม่ได้พี่อ้อมคิดว่าหนูคิดมากเกินไปไหม คือถ้าเป็นอ้อมอ่ะอ้อมได้ยินสิ่งเหล่านี้สิ่งที่อ้อมคิดก่อนนะคะคุณผู้ฟัง หนึ่งการที่บริษัทไปเปิดในสายงานเดียวกันอ่ะมันเรียกว่าดึงตัวไหมอ่ะ หรือการที่เจ้านายเราบริษัทเก่า มันแย่จน บริษัทต้องปิดตัว
อืม
และนี่คือวิธีพยุงคน
อืม
ของเจ้านายเราหรือยังไงมันต่างกันนะ
อืม
การไปเปิดเป็นคู่แข่ง
ใช่
กับไปเปิดเพราะบริษัทเนี้ยมันอยู่ไม่ได้แล้วแล้วถาไม่ทำแบบนี้
อืม้ อืม
ทั้งหมดจะ
ไปหมดเลยอืม
ตก เละไปหมดนี่คือวิธีที่เลือกช่วยหรืออะไรมันต้องอ่านให้ชัดก่อนสำหรับอ้อมนะอันนี้ฟังสั้นๆนะคะ
อือฮึ
อ้อมมองไปในมุมนั้นเพราะว่า ถ้าอยู่ๆไปเปิดบริษัทที่เหมือนกันน่ะ บางอาชีพมันผิดหรือเปล่าไม่รู้แต่บางอาชีพมันก็ไม่ถูกอ่ะมันมีความไม่ควรอยู่เพราะมันทับลายกันใช่ไหม
อือฮึ
มันดูเป็นมารยาททางการทำงานป่ะถ้าถอนคนทั้งยวงออกไปหรือคนจำนวนหนึ่งพนักงานทั้งยวงอ่ะสมมติมีคนชวนกันไปแล้วไปเปิดบริษัทวิทยุอ่ะ
อืม
แล้วดึงคนเก่าไปครึ่งหนึ่งอ่ะมันก็แปลกป่ะ
อืม
ไม่อันนี้เราพูดกันแบบสมมติว่าอยู่ๆมีคนชวนกันไปแล้วไปตั้งบริษัทอ่ะ
อืมอืม อืม
เราว่ามันหรือยังไงเพราะนี่มันแอเรียที่เราถนัดอะเนาะ
อือฮึ
หรือถ้ามีบริษัทที่แบบ ทำหนังสือ แล้วก็ไปเปิดบริษัทหนังสือซ้ำกับบริษัทเดิมแต่ถามว่าเข้าใจไหมก็มันก็เป็นแอเรียที่เขาถนัดอีก่
ใช
จะให้เขาไปทำอะไรเพราะฉะนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่ามันมีข้อตกลงในอาชีพหรือเปล่าใช่ปะ มันมีเขาเรียกว่ามารยาทในอาชีพหรือเปล่าหรือในบริษัทที่แบบห้ามเปิดอะไรแบบเนี้ยคือมันมีหลายอย่างอ่ะคือคนถ้าทำมาทั้งชีวิตอ่ะ มันก็ไม่แปลกเขาก็ต้องไปทำอาชีพที่เขาคุ้นน่ะ
อือฮึ
ถูกไหมอ่ะ
ถูกครับ
อันเนี้ยเพราะฉะนั้นคงจะต้องถามว่า สิ่งที่เจ้านายกำลังจะไปอ่ะ คือ เขาไปด้วยเหตุผลอะไร
อืม
ถูกไหมแล้วถ้าเขาจะไม่จ่าย เพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มต้นหรือเปล่า ถูกไหมแล้วยังไม่รู้ว่าจะมีเติบโตไปได้แค่ไหน
อืม อืม
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นถามใจเธอดูว่า เราสามารถอยู่ในสถานการณ์เนี้ย ได้มากน้อยแค่ไหน คุยกับเขาไหมว่าแล้วถึงจุดไหนที่จะมีการปรับปะ
อืมอืม
แล้วว่ามันก็แฟร์กับตัวเองด้วยนะที่จะถามให้ตัวเองไม่อึดอัดบางครั้งบางทีเราไปเพื่อประสบการณ์อันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่บางทีไปเพราะหรือเราเองก็ติดในตัวหัวหน้า เราติดในตัวหัวหน้าเราถึงจะย้ายตามหรือเปล่าถามตัวเองเยอะๆนะคะมันมีเวลาถามว่าเราต้องการอะไรหรือเงื่อนไขเราคืออะไรแต่ถ้ามันไม่มีการเติบโตไม่มีการพูดถึงภาวะการเติบโตทางการเงินหรือหน้าที่การงานอาจจะต้องถามไว้เลยว่า โอกาสมันจะต้องวัดจากอะไร ตัวเขียวเริ่มเมื่อไหร่หรือว่าบริษัทดำเนินไปได้ถึงขนาดไหนถึงจะมีการปรับฐานอ่ะ เราต้องทำงานแลกข้าวค่ะอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆข้าวก็ต้องใช้
ต้อง อืม
ไม่ได้เสกได้
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เศรษฐกิจมันก็วิปริตแปรปรวนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการถามอย่างมีมารยาท
มา
ถามแบบไม่ใจร้าย ถามเพื่อปกป้องผลประโยชน์ตัวเองแต่ในขณะเดียวกัน ก็เพื่อบริษัทได้เหมือนกันอ้อมว่าไม่ได้ผิดในสิ่งที่เราจะสงสัยและซักถามนะคะ
ใต้โต๊ะ